คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีสิงห์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ ดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไร การเงินไพ่ขึ้นไปในเรื่องของความเบื่อนะ มันเป็นเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นช่องทางการเงินที่มันก็มีเข้ามา ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเริ่มหาช่องทางมากกว่านะครับ แล้วก็ถามว่าช่องทางมีไหมไพ่ขึ้นว่ามีคนนำพาช่องทางมาให้นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยถามว่าในห้องตรงนี้มันมีทั้งรายรับรายจ่ายที่มันต้องประคับประคองให้ดีนะ ไม่งั้นเนี่ยเรื่องของความที่มันแบบต้องจ่ายอีกแล้ว เรื่องของหนี้สินมาอีกแล้ว มันเหมือนมีความเบื่อในเรื่องของการดูในการปรับสมดุลนะ มันทำให้ตัวคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะภาวะวงเกินไป จริงๆแล้วมันสามารถจัดการได้ แล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรกับตัวคุณขนาดนั้นนะครับมาดูซิว่าช่องทางนะครับ ช่องทางการเงินช่องทางแรกเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นถ่ายรูปนะ มีโอกาสนะครับในเรื่องของการที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะ การถ่ายวิดีโอนะครับ การขายก็ได้ ขายภาพนะ ขายภาพในออนไลน์ต่างๆนะครับ หรือทำรีวิวนะ รีวิวในออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะ มันเป็นการที่คุณได้เกี่ยวกับการเก็บความทรงจำเกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ตัดต่อวิดีโอต่างๆ หรือทำคลิปลงช่องทางโซเชียลต่างๆ แล้วเกิดให้มีคนสนใจ แล้วก็เหมือนเป็นช่องทางให้คุณได้รับในเรื่องของเงินช่องทางการเงินมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่สองต่อมาไปขึ้นในเรื่องของ Butterfly Effect นะครับ ในเรื่องของช่องทางต่างๆ ที่คุณทำแล้วนะมันเกิดเงินมากขึ้นช่องทางต่างๆ ที่คุณเริ่มต้นจากสิ่งเล็กเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะจากความรู้ความสามารถของตัวคุณไพ่ขึ้น Butterfly Effect เนี่ยมันหมายถึงการกระทำที่คุณเนี่ยอาจจะมองข้ามไป แต่มันส่งผลในเรื่องของเงินที่มันเพิ่มขึ้นนะครับส่งผลในเรื่องของความปังในเรื่องของเงินที่มันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงในเรื่องของเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นผีเสื้อนะอาจจะเป็นเรื่องของของสวยของงามก็ได้นะครับหรือ คนที่ชอบเกี่ยวกับเครื่องสำอางคนที่ชอบเกี่ยวกับในเรื่องของของสวยของงามต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะหรือรวมไปถึงในเรื่องของ ดอกไม้นะครับเรื่องของการที่อาจจะขายเกี่ยวกับดอกไม้ก็ได้เกี่ยวกับสัตว์ก็ได้นะมันเป็นการที่ สร้างความสบายใจนะสร้างความสุขให้กับผู้คนอันนี้ก็เป็นช่องทางที่คุณจะสามารถทำได้แล้วก็เสริมเงินเสริมทองให้คุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูสำหรับไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับ หนึ่งอย่างแรกเลยนะไพ่ขึ้นเป็น4ถ้วยนะครับเป็นการทบทวนเรื่องของการเงินให้ดีในเรื่องของหนี้สินต่างๆอะไรต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ยต้องเริ่มแก้ไขปัญหาได้แล้วนะครับหากคุณเริ่มแก้ไขปัญหาเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันจะดีต่ออนาคตคุณมากๆเลยนะเราต้องเริ่มเร่งรีบทำนะต้องรีบลุยไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของปัญหามันจะตามมานะแล้วเนี่ยเรามันเป็นช่องทางที่เราสามารถทำได้ในปัจจุบันด้วยนะครับในเรื่องของการขจัดปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินแล้วก็ดูตามหลักตามความเป็นจริงก็แล้วกันอะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนอย่าเก็บ ทุกๆความคิดอย่าเก็บทุกๆปัญหามาสุมในจิตใจนะครับมาสุมในการกระทำเลยทันทีเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องแก้ปมทีละปมนะแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาไปมันจะค่อยๆหมดไปได้ด้วยเช่นกันอย่าแก้ทุกปัญหาให้หมดไปในวันเดียวนะมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับอย่างที่2ต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของสี่เหรียญนะครับในเรื่องของกาลเวลานะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันมีความไม่มั่นใจกับการใช้จ่ายกับการที่จะไป ซื้อตรงนั้นไปจ่ายตรงนี้บางทีมันจัดลำดับความสำคัญเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะในเรื่องการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยมันต้องมาจากใจตัวคุณก่อนบางทีมันทุกข์มันไม่สบายใจมันทุกข์เรื่องอะไรมันก็จะจ่ายสิ่งนั้นน่ะบางทีมันก็ผิดบ้างนะครับบางทีมันก็ถูกบ้างเพราะมันทำตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปนะจริงแล้วเนี่ยข้อเสียของคุณเนี่ยมันคือไพ่ขึ้นเป็น3ดาบมันตกเรื่องของอารมณ์อยู่แล้วนะครับแล้วสิ่งที่มันเป็นตามอารมณ์ตัวคุณเนี่ยมันก็เลยออกไปหมดบางทีมันไปซื้อความสบายใจให้กับตัวเองด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งใช้เงินหนักไปกว่าเดิมอีกนั้นในห้องช่วงนี้ก็ต้องวางแผนดีนะครับในเรื่องของการจัดการบริหารการเงินของตัวคุณให้มัน ราบเรียบมากขึ้นนะครับเรื่องรายจ่ายต่างๆมันจะได้ลดน้อยถอยลงไปบางอย่างที่มันเกินความจำเป็นก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะครับ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไรโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพระอิศวรนะในเรื่องของการที่ได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องโชคลาภเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระศิวะที่ดื่มน้ำพิษนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นพระตรีมูรติ โชคลาภถามว่ามีไหมมีนะแต่มันเหมือนแบบเป็นทุกขลาภอะคือมันมาได้มาก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่แลกกันนะบางอย่างเป็นความทุกข์ในชีวิตก็ได้ที่คุณเจอเนี่ยมันจะได้โชคลาภอันนี้ก็จะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าเหมือนเจอเรื่องเยอะๆมาเหมือน โลกใบนี้ต้องการความสมดุลให้กับตัวคุณนะก็มีโอกาสจะถูกหวยมีโอกาสจะได้โชคลาภจากเงินพิเศษเงินอะไรบางอย่างที่ได้มาเป็นก้อนนะไม่จำเป็นต้องเป็นหวยอย่างเดียวแต่ก็เหมือนจะได้รับโอกาสได้รับเงินรับทองเกี่ยวกับโชคที่จะเข้ามาหาตัวคุณแต่ก็มันเหมือนแลกมาด้วยความไม่สบายใจนะไพ่ก็เป็น toxic ในที่เป็นในเรื่องของพลังงานทางจิตใจของตัวคุณเนี่ยดังนั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญนะเป็นของขวัญให้กับตัวคุณปลอบประโยมจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นก็แล้วกันอย่าที่จะไปคิดลบกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างน้อย ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่จะคอยเติมเต็มสร้างความสุขให้ตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะไพ่เตือนในเรื่องของ ปีชวดนะครับการใช้สติปัญญานะการใช้ความคิดเพื่อจะขจัดปัญหาการปรับตัวนะให้เข้ากับสถานการณ์ทุกๆอย่าง อย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นพญานาคคู่นะครับเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับความสำเร็จด้วยนะในเรื่องของการเงินก็ดีด้วยนะในห้องช่วงนี้ มูดีกว่านะ <laughs> มูดีกว่าคือไพ่ขึ้นในเรื่องของพญานาคเนี่ยก็ลองไปในเรื่องของขอพรนะกับองค์พญานาคเพื่อเสริมในเรื่องของการ ได้รับทรัพย์ได้รับเงินได้รับทองได้รับการเปิดโอกาสต่างๆในเรื่องของการเงินให้มันดีขึ้นนะครับให้มันคล่องตัวขึ้นนะครับเจริญเติบโตมากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับในเรื่องของการที่เราไปมูเกี่ยวกับพญานาคนะครับดูซิไพ่บุญญาภิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเรื่องของการทำบุญกับคนพิการแล้วก็ใส่บาตรพระบทใหม่นะครับก็เป็นการที่คุณเสริมดวงนะไปเข้าวัดทำบุญนั่นแหละหรือว่าการไปทำบุญกับคนพิการนะตามสถานสงเคราะห์ต่างๆเพื่อจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินให้มันดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการใส่บาตรกับพระบทใหม่ก็ลองดูตามวัดวาอารามใกล้บ้านของคุณหรือที่ไหนมีเกี่ยวกับ สถานที่ต่างๆที่เขากำลังจะบวชนะเราก็ไปร่วมบุญนะอาจจะไปโอนเงินทำบุญก็ได้หรือไปตามวัดวาอารามก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลซึ่งสิ่งนี้ก็จะหนุนนำนะครับให้ในเรื่องของความที่มันถูกขัด ขวางนะอุปสรรคต่างๆก็จะค่อยๆคลี่คลายการเงินก็จะค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ